มีมหาชนจะมาขอฟังธรรมพระศาสดา มาเจอ อุปถาก อุปถากถามมาทำอะไรบอกจะมาฟัง คำพระศาสดาฟังเทศพระศาสดาหน่อย ก็เลยดำดินเลยปั๊บมาโผล่ที่พระเจ้า และแจ้งพระเจ้าให้ทราบว่าเนี่ยมหาชนจะมา ฟังธรรม พระเจ้าก็บอกอ่ะ ไปจัดอาสนะเราไว้ที่ใต้โคนไม้ตรงนี้ตรงนี้ เขาก็ดำดินจากพระเจ้าไป โผล่ที่มหาชน นะไปจัดอาสนะดึงโขดหินขนาดใหญ่มาแสดง ฤทธิปาฏิหาริย์มากมาย มหาชนตื่นเต้น นะ สนใจกับ สาวกรูปนี้ภิกขุรูปนี้ พระพุทธเจ้าก็ เดินมา ธรรมดา มาประทับที่โคนไม้ ไม่มีใครสนใจพระพุทธเจ้า หันไปมองแต่สาวกลูกศิษย์ของท่าน เป็นโยมเป็นผู้เจ้าโยมจะทำยังไงใช่ไหม จะเรียกมาตำหนิก็ใช่ที่ใช่ไหมคนกำลังศรัทธาอยู่ใช่ไหม เราโยมไปตำหนิคนที่เขากำลังศรัทธา แย่อีกใช่ไหมเหมือนกับที่สุนัขตะใช่ไหมเขาศรัทธาอเจลกะคลานสี่ขาทำตัวเหมือนสุนัขแล้วพระเจ้ามาว่าเขาว่า โมฆะบุรุษ พระเจ้าโดนเลยอิจฉาเขาเหรอนั่นเห็นไหม คนมีโอกาสคิดอย่างนี้ใช่ไหม พระเจ้าแยบคายกว่านั้น ไม่ว่า เฉยๆเรียก สาวกมามานี่มานี่หน่อยอ่า แสดงฤทธิ์ให้ยิ่งขึ้นไปกว่านี้เอาเลยเต็มที่เลยนะอ่าโอ้พระเจ้าเปิดโอกาสให้แล้วเต็มที่เหมือนกันนะเหาะขึ้นไปบนอากาศพ่นควันแปลงกายทำฤทธิ์สารพัดอย่าง นะ หมดความรู้แล้ว เหาะกลับลงมากราบแทบพระบาทพระผู้มีพระภาคเจ้า แล้วก็เดินหลีกเข้าป่าไป มหาชนมองโอ้โห ทำฤทธิ์ขนาดนี้ ยังลงมากราบแทบพระบาทพระศาสดาพระพุทธเจ้าต้องเก่งกว่านี้แน่นอนใช่ไหม หันความสนใจทั้งหมดมาที่พระพุทธเจ้า พระเจ้ากำหนดจิตรู้แล้วทุกคนสนใจท่านละท่านก็แสดงธรรม ไม่งั้นการแสดงธรรมของท่านก็เปล่าประโยชน์ไม่มีใครสนใจจริงไหม เห็นไหม นี่ผลเสียมันเกิดนะเนี่ยนะ มาเนี่ยตั้งใจจะฟังอริยสัจสี่นะมาฟังธรรมนะโดนอิทธิปาฏิหาริย์ดึงไปเลย ใช่ไหมแล้วไม่สนใจธรรมะอีกเลย นะพระเจ้าต้องโอ้หาอุบาย มาแก้ให้ได้ นะถือว่าโอ้โหสุดยอดเหมือนกันนะณขณะนั้นเวลานั้นวินาทีนั้นคิดปุ๊บต้องแก้ให้ได้ตรงนี้นะอ่า